สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาลองรถให้ลูกค้านะครับ บี เอ็ม ฝาแดงนะครับ บี เอ็ม ฝาแดง ผมหวังว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ ก็เป็นรถใช้งานนะครับของลูกค้านะครับ รถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกปาล์ม ก็ถามว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็หนึ่งนะครับช่วงล่างนะครับ ก็มีลูกหมากพวกลูกหมากกันชักนะครับ พวกกันชักเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด แล้วก็พวกระบบเบรกหลัง นะครับ แล้วก็ไดชาร์จไดตาร์ทนะครับ เช็คระยะสสภาพรถนะครับ ก็เอามาวิ่งเอามา test นะครับ ว่าพวงมาลัยมันมันไปซ้ายไปขวาไหมมัน ศูนย์มันได้ไหมนะครับ ระบบเบรกได้ไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์อะไรมีปัญหาไหมนะครับ ก็เอามาขี่วิ่งกันเป็นโลโลนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับเกิดความ สบายใจนะครับ ตัวผมก็สบายใจด้วย ลูกค้าก็สบายใจด้วยนะครับ รับรถไปแล้วก็ขี่ใช้งานได้ยาวๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินหลายทีนะครับ เสียความรู้สึก เวลาผมทำรถให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือรถยนต์ก็ดีนะครับ ผมก็จะ ต้องให้มั่นใจนะครับ ถึงผมจะส่งรถให้ลูกค้า นะครับ เพราะถ้าไม่เพราะถ้ามัน เพราะถ้าเกิดว่าทำทำไปแล้วนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับ เกิดมีข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ความน่าเชื่อถือของลูกค้าเนี่ยที่มีต่อต่อช่างเนี่ย มันก็จะน้อยนะครับ ทีนี้ เราเป็นช่างนะครับ ก็ต้องทำให้ลูกค้าเนี่ย เชื่อถือนะครับ เขาเขาอุตส่าห์นะครับ ไว้วางใจ ไว้วางใจนะครับ ให้เรา แก้ปัญหาให้เราทำให้ซ่อมให้ นะครับ ถ้าเรามาโกงเขาเรามา ขี้จ้อขี้โกงเขาเนี่ยนะครับ เราก็จับทันทีนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ทำอะไรเนี่ยนะครับ คือต้องเป๊ะ เพราะก่อนที่ว่าผมจะมาเป็นช่างเนี่ย นะครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นช่างเนี่ย ผมก็โดนช่างเนี่ยแหละครับฉ้อโกงมาเหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจนะครับ เป็นช่าง ก็ได้ปฏิญาณกับตัวเองนะครับเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย นะครับสักวันหนึ่งเนี่ยที่เราเป็นช่างเนี่ย เราก็จะ ไม่ขี้โกง นะไม่ขี้โกงไม่จี้ช่อลักไก่ นะครับหรือย้อมแมวลูกค้านะครับ อะไรที่ทำได้ก็บอกเขาว่าทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ก็บอกเขาว่าทำไม่ได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็สุดความสามารถของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ มาอัดคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเฉยๆนะครับ ก็ฝากติดตามฝากผลงาน นะครับใครต้องการให้ผมทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือรถยนต์ก็ดีนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ กันเองนะครับ